คุณซ้อปลานะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายกรณีนี้นะครับก็ เดินทางมาถึงจุดเซฟเฮ้าท์ดังกล่าวแล้วนะครับพร้อมด้วยคุณสิระเจนจาคะและทางเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองสงขลานะครับ
ทนายเชิญครับ เขาเขาเขาเข้ามาโดยทำ
ก็เข้ามาจอดรถอะค่ะจอดรถเสร็จก็พวกหนูนั่งก่อนพอนั่งสักพักพอสักพักเขาก็ ขนตังเข้าไปข้างในอะค่ะ ค่ะขนตังแล้วก็กับทองเข้าไปข้างใน
ตัง
ค่ะ
เหรอตังประมาณเท่าไหร่
สิบล้าน
สิบล้านเงินสดเนี่ย
ค่ะ ค่ะเงินสดสิบล้านแล้วก็ ที่เบี้ย ย่อยอะค่ะใบยี่สิบใบร้อยประมาณสักสามสี่หมื่นได้เขาก็หยิบเข้าไปด้วย
เข้าไปในห้องนี้เหรอ
เข้าในห้องนี้แล้วก็ห้องข้างในอีกห้องหนึ่ง
มีห้องสืบสวนข้างในห้องเล็กๆค่ะ
ค่ะ
วันนั้นมาด้วยปะ
ใช่ค่ะมาด้วย
มาด้วยค่ะมากับพี่สาว
อืม
สามคนนะครับสามคน
อ๋อแฟนมาด้วย
ใช่
ตอนนั้นป้ายนี้มียังป้ายเนี่ย
ไม่มีค่ะหนู
ไม่มีครับ
ไม่มีป้ายนี้อ่ะ
ยืนยันได้ว่าไม่มีค่ะ
ทีนี้ถามนิดหนึ่งข้างใน
ไม่มีอะไรเลย
หนูมี
ห้องตอนนี้เรายังเข้าห้องไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ถามว่าข้างในนี่มีโต๊ะทำงานหรือมีสภาพเป็นบ้านเอาอย่างนี้ดีกว่า
จำอะไรได้อ่ะ
เหมือน
มีมีกระดาษปากกาไหมให้เขียน
มีมีมีสภาพเป็นบ้านคนอยู่อาศัยมีเก้าอี้รับแขกมีทีวีหรือว่าเป็น
แผ่นที่ อ๋อเพิ่งมาถึง
มีมีแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็ข้างในเป็นห้องสืบสวน
สภาพต้น
อืม
ห้องน้ำแล้วก็ห้องตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ
อืมอ่านั่น
คือลักษณะที่ที่ท่านถามมาเมื่อกี้ ข้างในเป็นลักษณะเป็นบ้านคนอยู่อาศัยหรือเป็นห้องทำงาน
อ่า
เหมือนบ้านคนอยู่อาศัยด้วยแล้วก็มีห้องเล็กๆไว้ทำงานแบบนั้นนะคะ
ไม่โต๊ะทำงานหรือมีโต๊ะคอมพิวเตอร์มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่มี
มีโต๊ะหลาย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 ตัวไหม
ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้า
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 ข้างหน้าหนึ่งตัวแล้วก็ข้างใน
แล้วก็ข้างในหนึ่งตัวอ่า
แสดงว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นที่ที่ทำงานใช่ไหม
ครับผม
ครับ
มีคอมพิวเตอร์ไหมคอมพิวเตอร์อะไรมีไหมคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
แต่ว่าแต่ว่าป้ายป้ายนี้ไม่มีนะคะเมื่อวันนั้นค่ะไม่มี
มีมีค่ะ
ยืนยันอันนี้
ยืนยันค่ะเอาเอาเขาได้เลย
หนูยืนยันได้หนูมีรูปประกอบด้วยค่ะวันนั้น
มีรูปด้วยค่ะ
ไหนไหนดูดิ
ป้ายนี้ยังไม่มีครับ
ป้ายนี้ยังไม่มีนะคะ
ค่ะตรงนี้เลยที่ถ่าย
นี่เห็นยัง
อ่าครับ
ค่ะ
หนูยืนยันได้ว่าไม่มีค่ะ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ยืนยันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ หนู
แล้วแล้วเห็นว่าตอนนั้น
หนูนั่งตรงนี้
นั่นแหละครับ
มีแต่ป้ายนี้ค่ะ
ดูได้เลยครับ
ใช่
สถานที่ราชการห้ามห้ามเข้าโดยอนุญาตค่ะไม่อนุญาต
ใช่ค่ะหนูหนูนั่งตรงนี้แล้วก็น้องน้องนั่งตรงนั้นหนูนั่งอย่างนี้ค่ะตรงนี้เลย
ค่ะ
หนูนั่งอย่างนี้
แล้ว แล้วเห็นเห็นเห็นบอกว่าไม่ได้โทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ได้มายังไงตอนนั้น
อ๋อของน้องเขาให้
ของน้อง
ก็
เขาให้ค่ะเพราะว่าตอน
ให้คนเดียว
ให้ให้
นั้นเขาจะเอาพี่สาวมาคนเดียวถึงหนู
นี่
ความเป็นห่วงพี่สาวหนูก็เลยพาพี่มากับพี่สาวด้วย
อ๋อ
อ่าเขาให้พี่สาวคนเดียว
อ๋อแต่ อ๋อแต่ป้ายนี้มี
ใช่ค่ะป้ายนั้นมี
ใช่ค่ะ
ป้ายนี้มี
ถึงมีโทรศัพท์ก็ทำอะไรไม่ได้นะพี่ตอนนั้นอ่ะ
นี่ใครนี่ใคร
แต่คนที่ไปบ้านหนูนั่นแหละค่ะบ้านพี่หนูนั่นแหละ
อ่าคนที่รู้บ้านหนูอะคนที่นุ่งกางเกงขาสั้นเนี่ยค่ะ
อ๋อคนที่อยู่ในชุดด้านหน้าสุดใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่แสดงหมายให้ดูใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่ครับ
นั้นค่ะ
บ้านบ้านเราไกลไหม
ก็ ไกลอะค่ะ
อ่ะเขียนหน่อยดิข้างในเป็น อะไรนะ สามชั่วโมงแล้วก็คือเอามาสิบล้าน
ค่ะ
แล้วให้กับห้าเหรอ
ใช่ค่ะให้กับว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาว่าไง
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าให้หนูโทรหาคนที่ไว้ใจที่สุดค่ะหนูก็โทรให้เอาโทรศัพท์น้องโทรไม่ใช่โทรศัพท์หนูเพราะเขายังยึดอยู่อีก
ใช่ เอาโทรศัพท์หนูนะคะโทร เปิดลำโพงให้เขาฟัง
ค่ะค่ะก็โทรหาคนที่ไว้ใจได้ให้ไปเจรจากับคนใหญ่ให้มาช่วยคุยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงก็เขาบอกว่าทีแรกเขาบอกว่าจะยึดสักสิบล้านแล้วก็ทองหกสิบบาทคือยึดหมดเลย
อ่ะ อ๋อ
ค่ะและรถกระบะหนึ่งคัน
คือจาก เราเราโดนจับมาจากที่ไหน
จากที่บ้านเลยค่ะ
ห่างยังได้กี่กิโล
ก็
ประมาณสัก
กิโลได้บ้านเราวันนี้
ก็ยี่สิบ
ปากกากับยี่สิบห้ากิโลได้ไหมครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากิโลครับ
ยี่สิบห้ากิโลแล้วโรงพักอยู่ไหน
อะไรนะคะ
โล
เนี่ยยี่สิบห้าโลใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยอ่ะแล้วโรงพักอยู่ไหน
ตัวเงิน
โรงพัก
มัน
อยู่กึ่งกลางอะนะ
จากจากตรงเนี้ยบ้านเนี่ยไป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 ตรงไหนอยู่ระหว่างนี้เหรอ
เออ
พี่กว้างโรงพักกันมันกึ่งกลาง
ใช่ค่ะอยู่ระหว่างกลาง
ระหว่างกลางเลยค่ะโรงพักอะค่ะ
จาก
อ่ะ
สิงหนคร
ที่งานนครครับ
ค่ะ
ค่ะ
โรงพักสิงหา
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราไปไปไปพิสูจน์กันเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจากนี้ทำไมไม่แวะโรงพัก
ค่ะ
ค่ะ
โรงพักเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงมาที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ อ่าแล้วขนขนมาเนี่ยตอนตอนที่ขนมาจากบ้านเนี่ย
ค่ะ
มีขนใส่อะไรมา
ใส่
ตะกร้า
ใส่ตะกร้ามาครับ
ตะกร้าแล้วก็ถุงดำ
ตะกร้าค่ะ ใช่
ครับ
ใส่ถุงดำ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มาคลุมหัวหรอ
นั่นก็กลัวอยู่ด้วยค่ะ
ก็กลัวอยู่ค่ะ
นะ
เดินเล่นก็กลัวอย่างนั้นนะคะ
เหรอ
ไม่ตายก็บุญแล้วบุญลุยแล้วค่ะเมื่อนั้น
แล้วเขามาต่อรองกับเรา
ก็
อะไรบ้าง
ค่ะนั่นแหละก็คุยคุยไปตอนแรกจะยึดหมดเลยแล้วหนูถามว่าหนูผิดอะไรหนูก็กลัวตอนนั้นนะก็เขาหนูบอกว่าให้
เออ
ให้ให้ให้หนูอีกอ่ะแบบว่า
อืม
ให้พูดให้หนูอีกหนูว่าหนูผิดอะไรอะนะเขาก็บอกไม่ได้ถึงตกลงเขาโทรกลับมาว่านายจะเอาห้าล้าน
อืม เออ
ถึงหนูความที่ว่ากลัวน้องกลัวแฟนด้วยเพราะว่าพวกเราไม่ได้มีอาวุธอะไรอ่ะถึงพวกเขาอยู่กันเต็มอะค่ะแล้วก็หนูก็เลยยอมตกลงเพื่อ
ใช่ค่ะ
เอาท่านท่านท่านอนิรันดร์
จะให้จบ
ในกรณีเนี้ย ชุดนี้เขาอ้างว่ามีนาย ใช่ไหม เอ่อท่านทนายนิดนึงครับเชิญครับ ถ้าหากว่าใช้สมาสอบสวนหรือทีมสอบสวนที่เนี่ย ถ้ากลัวไม่ไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยเราก็จะขอเข้าไปกองปราบเอาไหม
ก็ก็เอาครับท่าน
อ่าสมมติได้นะ
ก็ได้
ค่ะ
ว่าการสอบสวนว่าว่า ในตำรวจชุดที่อยู่ในเนี้ยอ้างว่านาย ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
จำหน้าได้ไหม
จำหน้าได้หมด
ได้หมดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์ก็ดูแล้วขอขอดูหน้าตำรวจทั้งหมดนะเนาะ
ครับ
ชี้เนาะยืนยันเลยชี้เลยนะ
ท่านคะหนูขอถามทำไมเซฟเฮ้าท์ไม่มีกล้องวงจรปิดอะคะ
ก็ก็เหมือนถ้ามีก็เหมือนกับที่เราสอนนั่นดิ เป็นหลักฐานนั่นดิ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะหนูหนูอยากรู้ตรง
ใช่ไหม
หนูเข้าใจค่ะ
นั้นแหละค่ะทำไมไม่มีค่ะ
เหมือนนักผู้กับโจ้ไง
ใช่
ผู้กับโจ้โดนล็อกเพราะกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ผม อยากรู้มากที่สุดคือทำไมเซฟเฮ้าท์ถึงมาอยู่ในที่แบบนี้โรงพักอ่ะ
ใช่ค่ะ
ที่โรงพักไม่มีสถานที่ที่ที่
ไปเดี๋ยวไปดูไง
ที่ตั้งแล้วเหรอครับ
คือระหว่างไปถึงบ้านเนี่ย จากเนี้ยไปถึงบ้านเดี๋ยวไปดูโรงพักสิมีมีอะไรที่นะไป
เดี๋ยวน้องไปตามพี่นะเดี๋ยวนำนำทางหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอขอขอถามขอสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
นะไปบ้านเลย
ก็คือตอนนี้คืออยากให้ทางผู้เสียหายยืนยันนิดนึงค่ะว่าวันเกิดเหตุที่มาสถานที่แบบนี้ค่ะ กับวันนี้ที่มาค่ะ มีอะไรที่แตกต่างจากวันนั้นบ้างคะ
เออเออ
มีค่ะ
เนี่ย
นี่แหละค่ะ
นี่ค่ะ
ป้ายเนี่ยครับ
ก็ป้ายที่จำได้ป้าย
ป้ายค่ะ มีรูปภาพด้วยนะคะ
อยากให้น้องฟังพูดคือแตกต่างยังไงนะคะ
ค่ะแตกต่างที่ป้ายค่ะที่หนูมาวันนั้นป้ายมันไม่ได้ติดแบบนี้ค่ะ
ชุดปฏิบัติ
ค่ะ
แสดงว่าชุดปฏิบัติการที่หนึ่งคือไม่มี
การที่หนึ่ง ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าไม่มี
ค่ะยืนยันเลยหนูมีภาพประกอบค่ะ
ยืนยันค่ะ
มีมีรูปมีรูป
หนู นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
นี่
ไหนๆก็นั่งตรงนี้นานไหม
ก็ก็นานค่ะแล้วแต่เขาเรียกค่ะ
ประมาณ ค่ะ
เรียกทีละคนเหรอ
ก็ทีคนมั่งสองคนกับแฟนมั่งค่ะ
มีคนค่ะ
สลับกัน
ลองลองขับรถมาเนี่ย
ค่ะ
เนาะ
ไม่กับพวกมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยว
ก็คือนั่งรอข้างนอก
ค่ะ
ใช่
ป้ายป้ายป้ายอันนี้มีไหมข้างหลัง
ไม่มีการ
ป้ายนี้ก็
ไม่มี
ไอ้นี่ก็ไม่มีครับจะทำยังไงอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีการใส่กุญแจมือ
ไม่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีการใส่กุญแจมือ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปล่อยให้นั่งอย่างเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีมีตำรวจเฝ้าไหม
ค่ะมีเฝ้า
มีค่ะมีค่ะ
มีเฝ้า
ค่ะ
ค่ะ
นะไม่มีการควบคุมตัว
ค่ะ
ค่ะ
โดย ใส่กุญแจมืออะไรทั้งสิ้นใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาแจ้งข้อหาหรือยังแจ้ง
เขาไม่แจ้งข้อหาค่ะไม่มีข้อหา
ไม่มีข้อหาเลย
และและและเขาไม่ได้แจ้งข้อหาไม่ได้แจ้งสิทธิ์
ด้วย
ค่ะ
ตกเป็นผู้ต้องหาถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะโอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพูดวันนี้
ค่ะ
มันก็เป็นหลักฐานอยู่แล้วนะเดี๋ยวดู ถ้าไม่คิดว่าการสอบสวน
ไปไปเดี๋ยวไปต้องไปไปคาดไป
และสืบสวนไม่เป็นธรรมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ขอโอน
มาอยู่แล้ว
ครับได้ครับท่าน
เนาะ
ก็ตอนนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับ
นะ
เดี๋ยวขึ้นนำอีกนะเดี๋ยว
ก็คือ ถ้าถ้าได้รับความเป็นธรรมก็ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มีผู้ตรวจสอบอยู่แล้วถ้ายังไงก็คือ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
เราค่อยขอโอนไป
ต้องนำกันดี
ค่ะ
เดี๋ยววันวันที่เข้าคณะกรรมการเราเนี่ยอาจจะต้องเชิญผู้การกองปราบมาด้วยว่าพอ
นะครับ ครับ
โอเคโอเค
พอจะรับได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แล้วโอนสำนวนไปได้ไหม
เดี๋ยวกูต้องอีก
อ่าเดี๋ยวจะถามจะเชิญผู้การกองปราบมาด้วย
ครับ
นะว่าสำนวนอย่างนี้แล้วผู้ต้องหาเนี่ยแล้วก็
โอเค
เออไม่ใช่คือผู้เสียหายแล้วผู้เกี่ยวข้องเป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยในพื้นที่เนี่ยกลัว เอ่อไม่ได้ไม่ทำนะโอนให้กองปราบทำสำนวนได้ไหมเดี๋ยวจะถามผู้การด้วยเนาะ
ครับ
นะแต่ถ้าแต่ถ้าพอถึงกองปราบแล้วเนี่ยพี่พี่ก็ต้อง
คุณปาครับ
อยู่ที่พวกเราแล้วนะนะ
ครับ
ค่ะ
คือสรุปว่าตอนนี้คุณปลาเนี่ยได้เงินที่ถูกที่บอกว่าถูกตำรวจยึดไปเนี่ยทั้งหมดแล้วหรือยังครับหรือว่าได้แค่ครึ่งหนึ่ง
ยังค่ะ
หนูยืนยันได้ว่ายังค่ะ
ยังค่ะ ถ้าว่าหนูได้ครบพี่หนูไม่มาดำเนินเรื่องให้มันยุ่งยากขนาดนี้หรอกพี่ก็รู้ว่าหนูเล่นกับตำรวจอ่ะ
อืม
คือมันจะเกิดอะไรขึ้นเออถ้าหนู ได้ครบหนูไม่มาปั้มเรื่องอยู่อย่างนี้หรอกพี่ค่ะ
สรุปว่าเขาเรียกไปห้าล้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเห็นก่อนหน้านี้ครับทางตำรวจให้ข่าวว่าคืนเงินไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่เราติดใจโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าพูดมาได้ไงเนี่ยครับผมตรงนี้เราติดใจในประเด็นไหนและเหตุการณ์ข้อเท็จจริงตอนนั้นมันเป็นอย่างไรครับช่วยเล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ก็เหมือนที่เห็นนะคะพูดมากไปเดี๋ยวก็เสียต่อรูปคดีนะพี่นะค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่แต่แต่สงสัยว่า
ครับ
ทำไมต้องยึดเงินไปแล้วทำไมต้องคืน
อืม
ค่ะ
นะ